หมูกรอบกระดูก มันจะขาด
เอาหมอมาต้มน้ำฉกมันแบบ
ต้มรส
เจียว
อันนี้มันน่าจะบ่ใช่เบิด
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ มื้อนี้ยกครัวยกที่แม่ๆเข้ามาบ้าน
สบายดี
เอามีกินมองได้ก็ไปมองนั่นนะ
มื้อนี้มาตูดเฮือนเสี่ยออยนะฮะ
ตูดเฮือนเสี่ยออยบ่
ว่าไปพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อผูกแขนเอื้อยเลี้ยงเนาะ เอื้อยเลี้ยงลาวสิไปไทยแล้ว แล้วก็ทางเฮือนเฮาก็เฮ็ดจัดพิธีผูกแขนให้เนาะ แบบว่าเพื่อให้อยู่ดีมีแฮง ให้ส่วงให้เซา เป็นหยังกะบ้านเฮาเชื่อว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยพากันเฮ็ดผูกแขนน้อยๆ ผูกใส่ผ้าขาวเอาแต่คนในครอบครัวเฮาเองเนาะ แล้วก็ทีมอีแม่กำลังทอดปลา ผูกก็มีแต่เอื้อยแต่น้องเฮานี่แหละ แนวกินก็คือเฮ็ดกินกะทอดปลาเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดก้อยปลาจ้า นี่ แม่ๆเข้ามาเบิดเลย แต่ว่าเด็กๆไปโรงเรียนจ้ามื้อนี้เนาะ อ๋อ เจ้าของ เขาเอิ้นหยังนะ เจ้าของงานอยู่พี้ เอื้อยเราสิ
เจ้าภาพ
เอื้อยเราสิกลับป่าเฮาแล้วนะทุกคน
คิดฮอดก็ไปหา อย่าให้แต่มาหาหลาย
น่า เห็นบ่ จ้า ไปหานี่ไปอยู่พุ้นเลยเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวเบิ่งสวรรค์ไว้เด้อ เทื่อมื้อหนึ่งข้อยอาจสิไปอยู่นำเอื้อยเลี้ยงก็มี
จับ
ได้แล้ว
นั่นเอื้อยเจ็บบ่
ถืกหน้าอีหลีของแท้
นั่นเด้
เต็มข้อเลยแบบ
ทอดปลาจ้า
ขนลุก
บอกแล้วว่าอย่าเอาหนังหน้ามาใกล้ ถ้าเอายื่นข้างมาจะมันแตกต้มสติเหยเนาะ
พี่ปาดหวดตั้งแต่หัวหอดตีน
คนบ่เคยเฮ็ดกินกันแนวนี้แหละเจ้า เพื่อสิได้เข้าครัวเทื่อหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บพี่
มื้อนี้นางก็ทันได้เปิดร้านจ้า มา อันนี้นำกันก่อน แล้วผูกแขนพุ้นแหละยัง
สบายดีแบบงามๆ พร้อมกับน้ำมันที่แตกใส่หน้าเรา ขี้ไหลเท่าไรแห่งตืม
กำลังเฮ็ดกินจ้า เขาจะเรียกอะไรหน่อย เฮาสิแบ่งอุเด้อเฮา
แม่เบิดละบ่ทั้งนั้นนะ เอามา
อันนี้เป็นผ้าขาวผูกแขนนะจ๊ะ เฮาก็สิเฮ็ดไก่คงไก่ขวนเนาะ แล้วก็มีต้มหวาน หมากไหม้หมากตอก ป้า <laughs> ป้า สิมาเอาของย่างมาพ้อ เฮาเลยลืมยกผ้าขาวไปบ่ มาเอาติบข้าวนี่
เราจะไปเอาจอก
มาป้า <laughs> อันนี้เฮาสิเฮ็ดอันก้อย แต่ว่าอันนี้เฮ็ดสุกพี่น้อง
ก้อยสุกนั่นเองทุกคน
เพราะว่าเฮาคั่วก่อน เฮาจั่งเอาอันนี้มาใส่เนาะ ขนาดคั่วแล้วก็ยังย่านหมากถั่วสุกเด้อ เพราะมันฮ้อน ปกติน่ะ คันถ้ามีเวลาเฮาต้องคั่วแล้วปะไว้แป๊บหนึ่งก่อน
แม่น
ย่านหอมมันหาดเห็นบ่
แต่ว่าเฮ็ดเพื่อผู้ใหญ่นำพี่น้อง ที่เขาเจ้าบ่กินดิบอะ
แล้วก็ซ้อน
เฮาต้องคั่วเอา ผู้ที่บ่กินดิบก็เยอะ แต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่าก็สองสามคนพี่น้องในบ้านนี่แหละ มีแต่คนกันเองไกลหั้นก็
คั่วก็ต้องทำใจเลยๆ แป๊บนึง
เวอร์ มีแต่ผัก
ก้อยหมากถั่วนะจ๊ะนี่
บ่แม่นก้อยปลา
ก้อยปลาแบบในเมืองเด้อเด้อ
เขาต้องเฮ็ดแบบใส่ผักหลายๆ
เอาบ่สุก
ได้แล้ว ไป
ไป
ตักเลย
เสร็จแล้ว
นี่ ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง ผูกแขนก็แล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นพาข้าวผูกแขนพี่น้อง ผูกแขนใส่พาข้าว ผูกแขนแล้วก็พากันกินข้าว อาหารเช้าพี่น้อง มื้อนี้มีแต่เมนูปลาล้วนๆ มื้อนี้เข้ามากินข้าวอยู่บ้านพี่น้อง กินข้าวสามัคคีนะทุกคน <laughs> ดึงยับลงอีกติ มันนั่นน่ะโพด
จานอยู่ในพื้นนั่นเด้
อำมาลาตำบักหุ่งอยู่นอกพุ้นพี่น้อง
แม่งมีพุ่นลงมา
โอ้ เข้ามาเดินนะมาหน่อยนะ
<laughs> เออ เอาซ้ำนั่นแล้ว อยากสีเหลืองเป็นจักหน่อยพี่น้องอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายบ่อนก่อนนะทุกคน เมนูปลาล้วนๆ
หา เขาเห็นว่า
มาแล้วจ้า
กินข้าวรวมญาติพี่น้อง โอ้ ตำบักหุ่งมาแล้ว ของโปรดสาวแสง นี่ผู้ตำก็คืออำมาลานั่นเอง สิแซ่บหรือสิเค็มน้องทำบ่ เค็มบ่ทำ มีทั้งลาบดิบลาบสุกพี่น้อง แล้วก็ทอด
เอาไปเปิดของเรา ปิดประตูให้เปิด
น้ำแข็งอยู่อันนั้นเด้อ น้ำแข็งเด้อ ไปกินน้ำ
เชื่อมมันน่ะเป็นตาสิหวานขนาดเนาะ
เดี๋ยวเอาไปคั่วเอา
กินก่อน กินนำหลัง
กินยังไงนะ
ทอดปลากินไป มันมันอยู่ก่อน ใช่
มัน
เมื่อยแล้ว
นั่งอยู่นะ เมื่อยแล้ว
เดี๋ยวไปเอาไข่
หอมไม่ตรงนะ
กินกิน เฮาบ่ยากดอก กินนำหลังก็ได้ กินก่อนโลดซุมเจ้านะ แนวกินนำหลัง มื้อนี้พากันเข้ามากินข้าวอยู่บ้านเบิดพี่น้อง ก็ตำเองแซ่บเองบ่มันละ โอ้ <laughs>
กินข้าวแล้วสองคนได้หาเอื้อยใบเดียวนะ
สองคนบ่
เอื้อยเลี้ยง
เดียวคนละคน
ของข่อยนำได้หั่นนะใบเดียว
ยังเพราะว่าอันจุ่ม
เจ้าน้ำผูกแล้วบ่เอื้อย
เลขเอาใส่จักบาท
เขาสิลุมเพิ่น
มันจะไปผูกเลขนะ
ร้อยเดียว
นี่มานี่ก็ได้โชคชับโชคช่องต่อนะ
อย่าน้ำเย็นรุ่น
เขาให้โชคนะชิเลี้ยงให้โชค ให้โชคที่
ก็โทรมาเอาเงินให้เลย100นะ
ร้านให้โชค
ตายแล้วพี่น้องหูความลับแล้ว เงินที่มาเอาผูกแขนเขามาเอาน้ำเอื้อยเลี้ยง
เพราะว่าตอนนี้เราเบิดแล้วตอนนี้นะ
เจ้าต้องผูก300ดอลลาร์ผู้เด้ออำลา
ลาถึง100 ดอลลาร์
แล้วถ้าไปผูกแขนกันคือเบิ่งเลขกันถือเลขกันนะครับ
คนเนาะถ้าแม่นถึงชาร์จตัวตรง
เราพักหนึ่งพักนึงแล้วเหลือ7,000
อวยพรไปตั้งธรรมหมดเลยเนาะอยู่ตั้งธรรมกัน
บ่ได้
บรรลุผลเหรอ
เป็นข้อมือแล้ว
สาม
เสียงสว่างทางธรรม
แบบละ
แล้วสาวหมู่บ้านก็เอาเลขให้เราหมู่บ้าน
จากอวยพร
มาได้
สิเมื่อปาจ้า
เช้ามาแล้วเขาจะบ่ถือ
มาสิมา
ความพันตัวเองบ่ซื้อไปซื้อเลขน้ำมาเช้า
มันออกนะขึ้นเลยนะ
ใครบ่ทันมัดเนี่ย
เฮา
อย่ามัดหัวมันบ่ทันเบิด
เออผ่านนั้นเบิร์ด
เราไปยังเกิดจากชื่อเลขแต่นอกผูกแขนนะ
เฮาแล้วก็บ่แป๊บ
คนมันคิดถึงเลขเลยยังวะ
มันดวงนะ
เออคือตัวเรียกถือกับ
อยู่ดีมีแฮง
เฮ้ยมันที่ถึงเห็นแล้ว
ทางลูกทางธรรมให้มีความสุขตั้งหมันเฮ็ดหยังทำหยัง
จะโลกแล้ว
6
ยายมานั่งเล่นอยู่พี่ยาย
อย่าลืมนะ
นั่งเล่นอยู่นะอย่าถึงเมื่ออย่าเร็ว
694
94บ่
แม่แล้ว
เลขแมวพี่น้องจัดเลย
เราอีกเลย
ขาเละเอ้ย
เขาบอกเขาเมื่อวานเขาถือเลย
อย่าถูกกับสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดแต่พอดีเฮ็ดหลายป่วยเลยเอื่อย
อย่าเฮ็ดอีหยังที่มันเกินตัวเนาะ
เฮ็ดก็ต้องกินข้าวกินน้ำ
ผักอ่อน
เฮ็ดก็ต้องกินข้าวแล้ว
เวลาอยากอีหยังก็ซื้อแน่อย่าให้หมู่ออกลายมีแต่อยากตูดหมู่น่ะเนาะแป๊บ
เอา
เว้าไปพี่น้องอันนะเว้าลิ้นเว้าหัวจ้าเนาะเว้าให้มีความหัว
เขามูมีหน้าที่เก็บอย่างเดียวไอ้ที่มีหน้าที่เก็บ
เพิ่นน่ะอยากหาตูดแต่น้ำเฮาเนาะแป๊บเนาะ
เจ๊แซ่
เราถ่าออกฟอร์จูเนอร์บาทเดียวแล้วถึงจะชื่อแล้ว
ใส่เพื่อนะใส่เพื่อเฮานำเด้อ
เก็บกับ
เฮาบ่ได้เอากระเป๋าเงินเข้ามา
ยังคือบักอุมันเอาไว้เลย
เออฉันเอาละจะเคยเยอะลวกเอาข้าวซ่องกันแช่แข็งไว้
หมากยังอันนี้นะ
เอาอะโวคาโดเอาเดี๋ยวมาจับให้เฮาไหมเฮ้ย
อะโวคาโด
จะไปยกมาปล่อยวะ
พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปผูกแขนก่อนเนาะ
เดี๋ยวแล้วโปรแกรมนี่
แต่ว่าซอนสิบ่ได้ใส่เงินเด้อ
มันดับดูคณะหลวงแล้ว
มันสุกบนอะไรหรอ
ชุกเลย บ่เอากระโดด
ผูกตอนกินข้าวนี่แหละพี่น้อง
พอดีมีเมียข่อยเศร้าแล้วของกะจิบูแคสแต่งงาน
บ่มีผู้มันแท้เลยเหรอ
พวกเบิ้ลแต่งอยู่
สิบูแคสใหม่เด้อบอก
บอกล่วงหน้าบอก
อย่าบอกนะเอาแต่ปากกระซ้ำนี่พ่อแล้ว
เสือป่าว่า
บ่ไหวเด้อกินแต่ปากกระช่างนี่
นี่แหละนี่ขาตัวเดียวนะเขาคุมไว้เลย
ฮะ
บ้านน้ำมันอยู่นี่เด้อ
โอเคเอาสายสักแบนมานำบอกให้กระตาลงมาตัว
กินข้าวแล้วก็ค่อยไปเทละคนสองคนพี่น้อง
เปียกไทยเปียกนะ
แม่น
เอาเด้อให้อยู่ดี
เจ้าจงมากินมาดอกนี้อยู่
เออหัวหน้ามานำหลัง
เกือบ
ว้าวตัวนะ
เฮาสิถ้าส่งค่ารถบัตรเมื่อเนาะจะส่วนสิโอนให้เฮาบ่มี
เด้อทางฉากแป๊บเด้อ
เออเจวันที่ส่งคารถ
โอนนะคะโอน
ส่ง
200-300ก็พอแล้ว
พอจะหอดมุก
แต่ว่ามื้ออื่นมื้อพุ่นแหละเพิ่นก็สิได้กลับพี่น้องสิเมื่อพร้อมว่า
ส่งให้
บ่แบบสิความไปอันเอายาอยู่มุกพี่น้องเอาประสานอิ่มแล้วล่ะเดี๋ยวพอเก็บเด้อ
เขาดีเขาคุณไปใต้ไหม
ของเฮาน่ะยังสิกินอีกอยู่
ถ้าไปจะสร้าง
เอาค่ะโอเค199
นั่งรถตู้บ่นั่งรถตู้อยู่
ค่ารถไปอุบล
โอ้บ่แม่นว่าไปกับถามไปก็มีแสงตัวนั้นไปยืนเสลอเสลในผมจักคือไปอ่าน
บ่
ป้าย
พ่อเก็บก็ได้ของเฮา
อ่านป้าย
เออ
มันเป็นซองเป็นซองเลยสื่อตัว
เกือบไปรอ
แต่ว่าหัวหน้ามานำหลัง
ไปส่งขอบคุณแล้ว มันก่อนไปเอายาเขาบอกเขาซ้อนคนละภาคทางเกิดคิวเลย เออ ไปส่งชื่อบ้านไหนพอบ่อนไปเอายาพอแป๊บนะบอกซ้อนติดกัน
เมื่อพร้อมกันเมื่อมื้ออื่นนี่ได้ใช่ไหมเดี๋ยว
พี่16
เอ้ามันมา16กับมื้ออื่น
พี่16
16กับมื้ออื่นแล้วมื้อนี้15
ไม่ไหว
เลิกแต่นี่ก็ไปเอากับข้าวมาเห็ด
ทางวันนี้ได้กับนมมา
พัน
ก่อนที่เรียกโอชีแซง
สีหวาน
สีหวาน
แล้ว
บ้านเราสอง
มึงได้ก็มีสื่อเดาเนาะ
มือนี้ก็สิเฮ็ดแล้ว
เป็นต้นนั่น
บ่
โอ้ยอันนั้นน่าจะปากเลย
หัวหน้ามา
ไปขนมปังเลย
ใ
สบายดีพี่น้อง
แดดซอง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยายลีมาอยู่นี่ติบ่แม่นงัวกินข้าวโพดก็แล้วบ่ยายลี
มื้อนี้
กลัวมีปูนาอยู่เนาะ
ยายบุญบ่ยายบุญปล่อยงัวกินข้าวโพดบ่แล้ว
บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยเลยอย่าให้ลูกพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงหมายถึงเฮานั่นแหละสาธุ
อิ่มแล้วติเจเลย
เขาก็ยัง
นี่เจแล่
รวมหมดเลยให้แบบให้รวมออกไป
เดี๋ยวเก็บบ่ทันมัดเก็บให้หน่อยเนาะ
อันนี้เจ้าสาว
แสง
เจ้าสาว
อันส่งค่ารถรับเท่าไหร่จะพัน
500
500
ถ้ารถไปอุบลบ่
ได้ครึ่งทาง
อันนี้ไปหอดมุกเด้ออันนี้ต่อไม่
ให้ผู้ใดต่อแล้วที่นี่
เจ้า หัวหน้าบอก
จักนะอย่าเงินมีแต่ไปฟังไม่เคยอายุ40 30เลย
เก็บเงินนะ
ผัวเรื่องผัวน่ะบ่มีปัญหาหรอกบ่มีก็
มีเงินก่อน
มีความสุข เป็นเสาหลักให้ เป็นเสาหลักให้พ่อ
ไปหาเงินก็ให้
อย่าเป็นเจ้าในเก่งหัวเอื้อยนะเอื้อยแซงเราอยู่กับแม่แม่ก็ปล่อยให้เราไปแต่ตัวเอง
สรุปผู้ใดผูกแขนให้เนาะ ผู้สิไปเจียน สิให้บ่แม่นบ่
ตัวเองก็เป็นตั้งเป็นพาให้เสาหลักให้พ่อให้แม่แหละ
เป็นเจ้าไฟฟ้าบอกว่า
เข้าใจเขาว่าเสาหลักบ่ว่าห้ามไปใส่
เฮ้ย
ตั้งจึกไว้อยู่เฮือนบ่
เมย์แซงยังมีวังอยู่เลย
มีหวังอย่าง
เพื่อไว้ไปอยู่น้ำคือเก่า
จ้า
เราบ่ไปอีกแล้วเรารวยแล้วแม่แซง
มาถึงขนาดนี้ฉันจะกลับ
เบิ่งเราได้เพื่อผมเราสิยาว
เราอยู่เลย
เพิ่นบวชอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่อุบลเนาะ